สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเวสป้าเลยนะคะ วันนี้เรามีรถรุ่นใหม่คือ เอส หนึ่งสองห้า สีใหม่ ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับตัวนี้นะคะเป็น เอส หนึ่งสองห้า นะคะ สีใหม่ของทางร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูความแตกต่างระหว่าง เอส หนึ่งสองห้า ตัวเก่ากับตัวใหม่แตกต่างกันยังไงนะคะ มาเริ่มกันที่ไฟหน้านะคะ ปกตินะคะ เคยเป็นไฟทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาเป็นไฟทรงหกเหลี่ยมนะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ ตัดด้วยขอบดำนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นกระจกมองหลังนะคะ กระจกมองหลังปกติเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาเป็นทรงกลมนะคะ แล้วก็จะเป็นไทยนะคะ ช่องระบายอากาศตัวนี้นะคะ จากสีโครเมียมก็จะเป็นสีดำนะคะ ทำให้รถดูสปอร์ตยิ่งขึ้น อันนี้คือด้านหน้าของ เอส หนึ่งสองห้า ตัวใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีใหม่ของทางร้านนะคะ มีด้วยกันสองสีนะคะ จะเป็นสีแดงกับสีส้มนะคะ พร้อมกับโลโก้ พี อาร์ จี โอ ค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ อันนี้คือลักษณะด้านหน้านะคะของ เอส หนึ่งสองห้า ตัวใหม่ของเรา
และนี่นะคะเป็นไฟหน้าของเรานะคะ มีทั้งหมดสองระดับก็คือไฟบนกับไฟล่างนะคะ และต่อมาค่ะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายกับไฟเลี้ยวขวาค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นไฟด้านหลังค่ะ จะแบ่งเป็นไฟเลี้ยวซ้ายกับไฟเลี้ยวขวาเช่นกันนะคะ
นอกจากกระจกมองข้างที่เป็นทรงกลมนะคะ ลูกค้า แล้วก็ยังจะเป็นไฟทรงหกเหลี่ยมนะคะ ถัดมาจะเป็นคิ้วนะคะ คิ้วของเขานะคะ ออกแบบมาให้เป็นสีดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านหน้าของรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ลูกค้า ก็สามารถเปิดสวิตช์ได้เลยนะคะ ตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มต่างๆนะคะ ออปชันของรถ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มโหมดนะคะ ลูกค้า จะเป็นปุ่มโหมดก็คือเหมาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เดินทางไกลนะคะ เหมาะเลยนะคะ สามารถวัดกิโลไปกลับได้นะคะ กุญแจนะคะมีสองดอกด้วยกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ห้อยของนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีสัมภาระนะคะ ก็สามารถห้อยของตัวนี้ได้เลย ที่ห้อยของของเรานะคะ จะมีสองที่ก็จะเป็นด้านหน้าตัวนี้ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังจะมี ที่เสียบ ยู เอส บี ให้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เดินทางไกลก็เหมาะนะคะ สามารถชาร์จแบตมือถือได้ระหว่างทางนะคะ แล้วก็พักเท้าของเขานะคะออกแบบมานะคะสำหรับคนที่ตัวไม่สูงมากนะคะ ปกตินะคะมันจะเป็น ตรงนะแต่อันนี้ก็คือมันจะมี โค้งเข้าไปนิดนึงนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ตัวไม่สูงมากนะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะกับข้อไฟท้ายพร้อมกับบาร์ท้ายเบาะนะคะ ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพา ชมรอบรถนะคะ